ชุมทางดาวทอง
วงที่จะมาปะทะกับมิสเตอร์เบียร์คือวง CheGou วงสุดแหวกแนวจากชลบุรี มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 5 คน พร้อมอุปกรณ์ที่ไม่ธรรมดาของพวกเขา ไปพบกับพวกเขากันเลย
จับเวลายัง
เฮ้ยจับเวลา อันนี้บรรยากาศเหมือนร้านอะร้านจริง ๆ นะ
ครับผม
เวลาวงไปเล่นตามร้าน
จะต้องเป็นแบบนี้
สวมวงแบบนี้
ครับใช่ครับ
CheGou นี่อยู่ชลบุรีครับผม
ชลบุรีครับ
เล่นอยู่เนี่ยครับ
เล่นวิ่งอะฮะ
วิ่งรอกเล่นนู่นที่นี่ที่หลายที่ฮะ
ไม่วิ่งหาที่เล่นฮะ
อ้าว แต่
เรียกกำลังใจเรียกกำลังใจ
สงสัยชื่อวงอะค่ะอะไรเช
อะไรนะฮะ
CheGou คืออะไร
อ๋อ CheGou เป็นภาษาโปรตุเกสที่หมายถึงแบบว่าเรามาถึงอะไรประมาณนี้นะครับผม
น้องต่อเนี่ยเห็นแล้วนึกถึงเอกรังสีโรจน์สมัยก่อน
ครับ
ผมแบบนี้เลยนะ
แบบนี้เลย
อ๋อ
เล่นคีย์บอร์ดอยู่ที่อยุธยา
อ๋อ
ลักษณะเหมือนคุณเลย แต่ตอนนี้เป็นพระเอกอาหลองไปแล้ว
อ๋อครับผมครับ
ไม่แน่ ต่อมาร้องเพลงแบบนี้ ต่ออาจจะเป็นแบบนี้อีกต่อไปเลย ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไม่ได้เป็นพระเอกใช่ไหม
ผมอยากจะเป็นพระเอกเหมือนพี่เอกรังสิโรจน์เหมือนกัน
ใช่ไหม
นะครับ
1 นาที 40 ครับ
อ่ะเสร็จแล้วครับผม
เสร็จยังเสร็จ
พร้อมยกมือ
เสร็จไปหนึ่งสองเสร็จยังคะ
เบสกลองคีย์บอร์ดเสร็จแล้ว
เหลือกีตาร์ครับเหลือกีตาร์เพราะว่าดูจากอุปกรณ์นะครับ โอ้โหโอ้โห คุณพ่วงหมกขนาดนี้มันไม่ดูดขาคุณเลยเหรอครับ
อย่าไปตื่นเต้นไอ้ทั้งหมดที่พี่เห็นเนี่ยมันใช้ได้ตัวเดียวใช้ได้ตัวเดียว
มันพกมาเพื่อความเท่เฉยๆครับพี่
เอาไว้ act เอาไว้ act
เสร็จแล้วนะฮะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตัดเวลา
ทั้งวง
2 นาที 4 วิ
ถือว่าพร้อม
ไปพบกับทีมบี
เช
วงเชกู
สวัสดีด้วยนะครับอีกรอบหนึ่งนะฮะ ขอเพลงช้าสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะ จะเป็นอย่างนี้เราสองคนแยกทางซะดีกว่า แค่ให้ตอบหนึ่งคำที่ฉันถามเธอ เธอยังตอบไม่ได้ เรื่องจริงก็แค่บอกว่าใจ ถ้าไม่จริงก็แค่บอกว่าไม่ แค่คำตอบหนึ่งคำที่ยังลังเลถ้าเป็นอย่างนี้จะให้ฉันเชื่อได้ไง ว่าเธอกับเขาไม่มีอะไรกันแล้วเขาได้เบอร์เธอไปอย่างไร ถ้าเธอไม่เป็นคนให้ไป เธอให้ฉันโง่นักหรือไง ที่เขาโทรมาตอนที่อยู่กับฉัน แล้วทำไมไม่รับสาย เธอบอกว่าสัญญาณไม่ดี ฉันว่ามันสันดานมากกว่าไหม แม้ทำลงไม่ได้ ไม่อายขอ เลิกกันดีว่า ต่างคนต่างไปหา คนใหม่ ที่ผ่านมาเธอว่าทำบุญทำทาน ฉันรักเธอเธอมองไม่เห็นค่า สักวันเธอจะต้องเสียใจร้องไห้และอย่ามาเสียดายอย่ามาเสียใจกันแล้วกัน กองเชียร์จ๋า ขอเสียงหน่อยเลย เลิกกันดีว่า ต่างคนต่างไปหาคนใหม่ ที่ผ่านมาเธอว่าทำบุญแล้วก็ทำทาน ฉันรักเธอเธอมองไม่เห็นค่า สักวันเธอจะต้องเสียใจร้องไห้และอย่ามาเสียดายอย่ามาเสียใจแล้วกัน แอบหลงว่าเธอเป็นนางฟ้า ที่แท้เธอมันคือนางร้าย เธอมีฉันเชื่อและตายใจ ว่าเธอนั้นเกิดมาเพื่อฉัน แล้วมันก็เป็นแค่ความฝัน เธอบอกว่าสัญญาณไม่ดี ฉันว่ามันสันดานมากความใน แม้ทำลงไปได้ ไม่อายคน เลิกกันดีว่า ที่ผ่านมาเธอว่าทำบุญ ทำทาน
เชโก้
มาดูกันดีกว่านะครับว่าทีม B นั้นนะครับแนะนำสมาชิกกันหน่อย
เดี๋ยวครับ
ใครกันบ้าง
คุณนกอย่าเพิ่งรีบแนะนำสมาชิกทำไมครับ
ทำไมอะคะ
ทำไมคุณไม่ดูเดี๋ยวว่าเขาอาจจะมีฟ้าพังฟ้าผ่าตอนนี้มั้งไหมครับผม
ดิบลีและคอร์ดนี่พูดตรงว่าเสียสนใจคุณนะ
ขอบคุณสำหรับฟ้าผ่าด้วยนะครับขอบคุณครับ ยังเลยฮะ
ยังก่อน
แต่ว่าถ้ารับไปนะยังไม่สร้างเพราะว่ายังหาทุนอยู่ยังไม่มี เฮ้ยแต่ผมว่าเพราะว่าไงเขาร้องโอเคไหมพ่อน่าจะแต่งแหล่สักเพลงให้เขา
เอามาแนะนำสมาชิกหน่อยนะครับ
ครับผมต่อ CheGou นะครับเราร้องนำนะครับผมหัวหน้าวงผมมันดีกว่า
โอ๊ค CheGou ครับ
โอ๊ค CheGou
มือกลองนะฮะ
มือเบสครับ
ต้อง CheGou ครับ
ต้อง
ต้องนะฮะทางด้านนี้ครับมือกีตาร์
วิน CheGou ครับผม
วิน
เชษ CheGou นะครับ
เชษ
เรามาดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่า
ครับผม
พ่อเชิญฮะ
พลังเสียงดีนะลูกชอบใจมือกลองตีกระชากใจดี
ชอบก็ทั่วไปหมดนักร้องเด็กๆก็ชอบ
พ่อเป็นหูชาโดมาก่อน สมัยก่อนเขาเรียกชาโด ดังๆอะไร
เมื่อก่อนเรียกชาโดใช่ไหม
ชาโด
เดี๋ยวนี้พ่อชาไปทั้งแถบแล้วนะพ่อ
ไม่ช้าไม่ช้า เดี๋ยวนี้เปลี่ยนจากชาโดมาเป็นสลิงเฮ้ยสตริง
ว่าแล้วอย่าให้พ่อพูดว่าแล้ว ยาวแล้วพ่อคนอื่นเขารออีก
ดีลูกร้องดีแต่ว่าขาดอารมณ์ไปนิดๆ
ตีก็ทั่วไปหมดแหละเขาร้องดีๆก็ตีก็ทั่วไปหมดเลย
เอ้าขอให้
โชคดี
ครับผม
ผมย้ายฝั่งมาทางบังเอิญสิงห์มิวสิกต้นไม้และทอแสงครับเชิญครับ
ครับผม
ชอบมากครับการนำเสนอแล้วก็บุคลิกรวมถึงอารมณ์เขาเหมือนกับ เล่นอยู่เวทีของตัวเองครับชอบครับผม ขอบคุณครับ
ตัวแทนจากฝั่งนี้นะ
ค่ะมาด้านนี้บ้าง
ตัวแทนจาก TMG Surf Music ลายไทยและ MM Family ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอชมก่อนแล้วกันครับสำหรับการใช้พื้นที่ด้านบนเวทีค่อนข้างจะคุ้มมากวงนี้ก็ส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็นเรื่อง sound ที่อาจจะต้องปรับปรุงกันหน่อยนิดหนึ่งครับ โอเคครับขอโชคดี
ครับผม